แม่งแทงกันที่ผายไปวอดอีก
ทีนี้วุ่นวาย
วุ่นวายดิ วุ่นวายแม่งเด็กโอ้โหแม่งใส่กันแบบไม่รู้เรื่องอ่ะพวกอเมืองคอนบุรี อ่าพี่มงพี่ไม้มันหลายท้องที่เออมันหลายมันแบบมันเป็นเขตตอนนั้นโอรสมันยิ่งใหญ่อยู่พวก
อ่า อ่า
ไอ้โปลงโปโลอะไรมันคุมบางเหยียนอยู่เข้าใจป่ะ
อ่า ตอนนั้นอยู่หมด
อยู่หมด พวกเด็กโอรสอยู่หมดอยู่บ้านของมันเนี่ยมันก็โอ้โหแม่งพากันบ้าคลั่งกระมังแตกเลย
อ่า
เออพาของเยี่ยมอ่ะ แม่งกระทืบกันว่าเล่นเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนั้นก็นัวเนียนอยู่พักนะ
โอ้ก็โดนใช่
ดึงทางนู้นตรงนี้แต่ไอ้หมีไม่ให้กู้ละคนนึง
เออไอหมี อย่ามายุ่งกับกูเลยอะไร <laughs>
และนี้ก็น้ำท่วม
น้ำมันท่วม
อ่า
แล้วผมไปโคราช
ช่วงน้ำท่วมนี่
ใช่
ตอนนั้นยังอยู่บี
ยังอยู่แดนบีอยู่เสร็จนู่นเลยกระเด็นเข้าไปโคราชนู่นนะ
นะ อ๋อ
เรือนจำกลางโคราชเลย
หลังหลังจากเราแยกกันที่น้ำท่วมเนี่ยผมไปมิน
ใช่ ใช่
เฮียซันไปโคราช
ใช่
เป็นไงไปที่นู่นพอไปถึงที่นู่น
พอไปถึงที่นู่นแล้วก็อ้าวมีเรื่องกันอีก เออเด็กฝั่งธน ไปกระชากเด็กเจ้าที่ไว้อีก
ที่โคราชนะ
โอ้โหที่โคราช พอเข้าไปถึงพอไปถึงเรือนจำโคราชใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็เข้าไปไง
อ่า
เข้าไปในดงในแดน นายบอกเฮ้ยพวกเขาบงเขาบินอะไรพวกนี้นะ มึงอย่าเอาเงินมาซื้อนายนะเขาบอกอ่า
อ่า ไอ้นี่มาก่อนเลยเหรอ่ะ
อ่าไอ้เป๋ห่าวเข้ามาก่อนเลย
อ่า
นายอ่ะ ขาไปเป๋ข้างหนึ่งไงใช่ป่ะล่ะเขาก็แบบ
อ่า
คุยแบบเอ้ยมึงอย่าเอาเงินมาซื้อนายไม่ได้นะโทรทงโทรศัพท์อะไรไม่มีนะอะไรอย่างงี้เพราะมันเห็นเราสลักหลังไปไง เข้าใจป่ะว่ามีโทรทงโทรศัพท์นำเข้าโทรศัพท์ยาเสพติดอะไรในเรือนจำอ่า
อ่า ครบครบทุกอย่างเลยสลักหลังเราไป
มีอิทธิพลต่อผู้ต้องขังอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะล่ะ
อ่า
เสร็จ เราโอ้ยผมไม่มีหรอกพี่ใช่ป่ะล่ะผมมาเนี่ยย้ายระบาย ใช่ป่ะล่ะเพราะผมก็จะกลับบ้านแล้วผมก็ไม่มีอะไรหรอก
อ่า
ใช่ป่ะล่ะ นายเขาไม่ได้ว่าอะไรเสร็จ แล้วปุ๊บผบแดนเรียกไง บอกถ้ามึงอยู่นี่นะถ้ามึงคิด จะเอานู่นเอานี่เข้ามานะกูบอกได้เลยว่า ตายอย่างเดียว
นี่มันก็สะกดแล้วก่อนไหม
อ้าขู่เราเด ใช่เราก็ต้อง
กูอ่า
เราก็บอกครับพี่ ผมจะตั้งใจอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเรือนจำ อ่าผมจะไม่ดื้อผมจะไม่อะไรทั้งนั้นใช่ป่ะล่ะ
อ่า
เพราะผมก็ใกล้จะกลับแล้ว
อ่า
ใช่ป่ะล่ะ และคิดสภาพดูดิโคราชอ่ะ มีแต่ยาคนบ้าอีก ยาบีบีห้าโอ้โหกินกันประสาทเสียไปหมด
เบีย อ๋อมีแต่ชุด แล้วตอนนั้นนะโคราชก็ไม่มีอะไร
อ่า ไม่มีอะไรเสร็จพอลงไปเหยียบปุ๊บแล้วเด็กพวกอเมืองเหมือนกันอเมืองอ่ะ ใช่ป่ะนี่เขาเล่นอมุงอเมืองอะไรกันไงพี่มงพี่ไม้อะไร
อ่า อ่า อ่าก็เป็นบ้านบ้านกับเมือง
เอ่อ อ่าเป็นเป็นของใครของมันไป
อ่า
ใช่ป่ะล่ะแยกโซนกันหมดใช่ป่ะล่ะอเมืองเป็นใหญ่อยู่ตอนนั้นน่ะ
อ่า
พวกชุดพวกไอ้ไอ้ อุ้ยเสี่ยวป้อไอ้ต้นหมวย ไอ้นะ ตะโด
เด็กพื้นที่นั่นเลย
เด็กพื้นที่นะอะไรนี่หัวเรือใหญ่มันนะ
เหรอ
อ่าเพราะไอ้บุ้งไอ้บุ้งย้ายไปแล้ว
อ่า
ไอ้บุ้งที่เอ่อที่ออก อี พี ของใครอ่ะ
อ่า
นั่นแหละย้ายไปแล้ว เดี๋ยวเราผมลงไปนี่คือว่าชุดนี้ ชุดไอ้บุ้งอ่ะมีเรื่องอ่ามีเรื่องกันไงมีเรื่องกับเด็กฝั่งธน
เป็นอยู่
ขยายว่ามาผมไปถึงมันก็ล้อมเลยเด็
อ๋อไอ้แม่งเปิดล้อมเลยมาถึงเปิดแผลเลย
อ่าล้อมเลยนี่นายแม่งกันออกไง
อ่า
ใช่ป่ะล่ะเราก็เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วอย่างนี้เราก็พิงแทงน้ำเลยเข้าใจ <laughs> หลังมาไม่ได้ดิเพื่อนใช่ป่ะชาตยามต้องพิงก่อน
หลังเข้าหลังเข้าแทงน้ำก่อน อ่า ต้องเห็นแต่หน้าอย่างเดียวข้างหลังไม่ได้อ่า
เออเห็นหน้าอย่างเดียวหลังไม่ต้องระวังใช่ป่ะล่ะเราก็พิงเลยดิปุ๊บ
อ่า
เสร็จแล้วไอ้เดียวบอกพี่ เดี๋ยวค่อยคุยค่อยคุยกันใช่ป่ะล่ะมันก็ไม่กล้ารับเราเข้าบ้านเนี่ย
อ่า
เขาบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูอยู่ได้ใช่ป่ะล่ะเสร็จแล้วนายมันก็ไล่ขึ้นห้องไปเพราะมันตอนเย็นแล้ว
อ๋อจะเปิดฉากจะปิดเลยนี่ว่า
ใช่แล้วก็เล่นผมขังไว้ ขังผมไว้ ห้องบำบัด เข้าใจป่ะเพราะมันมีคุก ไอ้มีแดนมีแดนบำบัดน่ะ พอเช้าก็ออกไปแดนบำบัดเย็นมันก็เข้ามานอนเข้าใจยัง
อ่า อ๋ออยู่อยู่ห้องบำบัดไม่ได้อยู่ห้องปกติทั่วไปเหมือนห้องขังทั่วไป
อ่า ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ เสร็จแล้วว่าอยู่ไปอยู่มาใช่ป่ะ เช้า บำบัดออกเราก็เข้า เข้าใจไหมเข้าเสร็จตกเย็นมาแล้วก็ขึ้นซอยนอน
อ่า อยู่แบบเนี้ยเหรอ
อ่าอยู่แบบนี้ เราก็อยู่อย่างนี้แม่งไม่ไหวมันบีบ เรื่องเรื่องมันบีบไง
อยู่แบบอยู่แบบเนี้ยเพื่ออะไรไม่ไม่ให้เจอกับไอ้พวกนั้นหรือไง
เราก็อ่า ไม่ให้เจอไอ้พวกนั้น
อ๋อเพราะมีแผลจะปิดกันอยู่อะไรอย่างงี้เขาแยกเลยอะไรอ่า
อ่ามีแผลอยู่มันจะปิดเราอะดิ เรื่องเรื่องมันจะปิดเราอะดิใช่ป่ะล่ะพวกไอ้นะพวกไอ้โดไอ้ต้นหมวยอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า
มันจ้องเราอยู่ไง
จ้องอยู่
เสร็จแล้วเราก็
อ่า
คุยดีกว่าป่ะ ไม่คุยแม่งไม่สบายใจป่ะ
ก็อยู่แบบ
อ่าวันนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เรียกเลยดิ เรียกมาคุยเลย เสร็จแล้วเอางี้แล้วกันนะ เนี่ยเรารู้ว่าแก แค้นชุดที่มันย้ายไป มันเด็กฝั่งธนผมก็อยู่ฝั่งธนเข้าใจป่ะและเสร็จแต่ว่าแก
อ่า
จะมาตีปลารวมไม่ได้
อ่าแล้วแล้ว
เพราะว่าผมเนี่ยผมกับมันคนละคนกัน
อ่าแล้วพูดแบบจิโก
อ่านี่ฟังผมนะผมกับมันคนละคนกัน รู้จักผมก็ไม่รู้จัก เข้าใจป่ะเราก็ออกลูกนี้ก่อน <laughs> ใช่ป่ะล่ะรู้จักผมไม่รู้จักอู้ตอนนั้นแม่งแบบว่าเด็ก
มันนัวใช่ป่ะมันไม่รู้ใครเป็นใครย้ายไปย้ายมา
ใช่ เด็กที่อยู่ชุดนั้นนะแม่งคนที่อยู่นะขังหมด
อ๋อ
ไม่กล้าลงกัน
เออ
เข้าใจป่ะ พอได้ที่ได้ทางเราอยู่สองเดือนฝ่าสามเดือนแล้วเราก็เริ่มแบบว่ารู้จักคนนู้นคนนี้
เริ่มเริ่มขยับขยื่นแล้วเริ่ม
ใช่เราก็คุยเลยดิ แล้วคุยที่เราคุยเออคนละคนกันนะ
เออ
อะไรนี่แกจะมาตีปลารวมไม่ได้นะใช่ป่ะล่ะหรือยังไงนี่แกก็ดูผมไปแล้วกันใช่ป่ะเพราะถ้าสู้กันนะผมสู้แกไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะแกพื้นที่
ใช่แกพื้นที่ใช่ป่ะมังกรพัดถิ่นมันสู้งูดินเจ้าท่าเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ได้ละอ่า
ใช่ป่ะมีเราลองคบกันก่อนดีกว่าใช่ป่ะถ้าไม่ดีไง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวอ่าเพื่อนค่อยว่า
อ๋อ
อ่ามันก็บอกรับปากรับคำเนี่ยหัวเรือใหญ่มันรับปากพวก
นี่คือเราคุยกับหัวเรือใหญ่เลยจบเลย
เออหัวเรือใหญ่จบเลย เสร็จปุ๊บพอคุยจบมันบอกอ้าวไม่เป็นไรนะโกก็ออกมาก็เดินปกติ ก็ทางใครทางมันใช่ป่ะล่ะสัญชาตญาณเราพวกเรามันอยู่สุขไม่เป็น
อ่า ใช่
เข้าใจป่ะเพราะเราไม่มีญาติหนึ่งเนี่ย
เราต้องดิ้นรนต้องหา
อ่าเราต้องดิ้นเนี่ยเข้าใจป่ะ
เออเพราะเราไม่ได้ญาติถึงไม่ได้มีใครมาคอยช่วยเหลือ
ใช่เราไม่ใช่ลูกคุณหนูพวกอูเซนกุ้ยอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ป่ะล่ะ
เออ เออ
ไม่เอาสมเด็จย้ายไปเมื่อไหร่
เราสำล้อตุ๊กตุ๊ก
โอ้ โห นี่เรามันสำล้อไงเข้าใจป่ะโอ้ต้องถีบทุกวันใช่ป่ะไม่ถีบก็ไม่มีเงิน
เออ ไม่มีเงินเลย
ใช่ป่ะล่ะเสร็จอ่าเราก็เขียนเสนอเลย เขียนเสนอยื่น อีกสามวันเนี่ยเขาก็เรียกผบแดงก็เรียก ใช่ป่ะล่ะ เราบอกอ่ากูจะให้มึงออกมาลงมานะอย่าอย่าสร้างปัญหา ถ้าสร้างปัญหานี่กูขังลืม เออบอกอย่างนี้กูขังลืมเลย
อ่า
นี่กูไม่ได้พูดเล่นนะ มึงจะร้องมึงก็ร้องไป
กูทำเป็นไม่ได้ยิน
แต่อ่า ทำกูไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไม่ใช่
อ่า อ่า
ใช่ป่ะล่ะเราก็บอกครับพี่ อ่าพี่ทำงี้พูดอย่างนี้ก็ถูกแล้วแหละใช่ป่ะล่ะเพราะว่าผมอ่ะ จะตั้งใจว่าไม่ต้องการที่ให้มีเรื่องอ่าอยู่ในกฎระเบียบของเรือนจำ
อยู่ในกฎระเบียบ อ่า
ใช่ป่ะล่ะสิบเอ็ดข้อนี่ผมอย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งหนึ่ง <laughs> ใช่ป่ะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งใช่ป่ะล่ะเราก็พูด เสร็จว่าอ่าในเมื่อมึงรักปากรักคำกูแล้วนะเสร็จแล้วอ่ะถอดตวน มันไปถอดตวนเนี่ย ถอดตวนก่อนเลยเขาบอกอ่ะโอเค อ่าถ้ามึงตกลงปรงใจนะมึง ไม่ต้องทำงานเพราะกองงานไม่มีใครเอาพวกมึงหรอก มึง <laughs> เออมึงอยู่กองกลางนี่แหละ
อ๋อ
อ่า <coughs> บอกครับพี่ อ่าเสร็จปุ๊บเขาให้อยู่เราอยู่กองกลาง พอเช้ามาแล้วก็ไปเช็คยอดกองกลาง
อ่า
หน้าฝ่าย ใช่ป่ะล่ะ
อ่า
พอตกประมาณเที่ยงบ่ายอย่างนี้เราก็ไปเช็คเช็คยอด
เช็ควันสามเวลา
อ่าไอ้พวก ตัวตัวเฮียนี่พวกนั้นน่ะ
ตัวเฮียทั้งหลายอ่ะ
ไม่ไม่มีอ่า ก็อยู่รวมกันไงเข้าใจป่ะ เสร็จแล้วก็อยู่งี้มานั่งคุยกันไง แม่งไม่มีอะไร
ตื่นเต้นไม่มีอะไรหวือหวาเลยแบบ
เออไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยโหมีแต่เล่นไฮโล ใช่ป่ะล่ะไฮโลก็แม่งแบบเงินเราก็ไม่มีใช่ป่ะล่ะไปทำไงอ่ะ
เออเออ ผีข้างบ่อน
เออเราก็มาคอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ป่ะล่ะ
<laughs> เออ
ผีข้างบ่อนว่าง่ายๆใช่ป่ะล่ะเราไม่เอาดีกว่า เสร็จแล้วจังหวะนี่ พี่ยาเสียยาย้ายมาย้ายมาจากชัยนาท
เหรอ
อ๋อ ย้ายมาเราปุ๊บ
หนัก
เออศึกเราเข้าหาเลยดิใช่ป่ะล่ะบอกพี่โดนอะไรมาบอกอ๋อผลิต โอ้โหเฮียเออมันสู้คดีอยู่อ่ะ
ผลิต โอ้มีไม่ไม่ธรรมดา
อ่าเราก็ว่าโอ้โหเฮียเจอของแท้เลยเว้ยกู <laughs> เราก็เสิร์ฟเป็นการใหญ่เลยเข้าใจป่ะ
เออ
เราว่าอ่าสัญชาตญาณเรารู้อยู่แล้วใช่ป่ะล่ะ
อ่า
ปุ๊บเราก็ take care เลยใช่ป่ะเราก็แบบทำท่าลำพองไว้ว่าเรารู้จักคนนู้นคนนี้ความสนิทชิดเชื้อมันก็เกิดขึ้นเด็กท้องทงท้องที่อะไรมันมันก็แบบรู้จักเราหมดเข้าใจป่ะ
แล้วอ่าเกิด อ่านี่เริ่มแล้ว
อ่ามันก็เรียกเราอาจารย์อาจารย์อาจารย์ทุกคนใช่ป่ะล่ะมันก็เริ่มแบบเกรงใจเราไงใช่ป่ะล่ะเสร็จแล้วเราก็ได้โอกาสแล้วใช่ป่ะเอาวะเฮียยังไงก็
ขยับ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วขยับเลยเสร็จ ผมว่าพี่ยาเอางี้นะ ญาติทั้งนอกพี่ มาเยี่ยมทุกวันอยู่แล้ว แต่ต้องทำตามผมนะแต่ถ้าพวกพัสดุพัสดุเนี่ยผมเคลียร์เอง
อ่า
อ่าผมเคลียร์เอง บอกเฮ้ยได้เหรอ บอกได้ดิพี่เชื่อผมดิ โหเสียยาไม่เชื่อมือผมเหรอ
อ่าอ่า
อ่าบอกเอาเชื่อก็เชื่อเอาเอายังไง บอกให้ ญาติพี่ นะ แพ็ค งานน่ะเอามาทีละลูกเลย
โอ้โห
โอ้เล่นทีละลูกเลย
อ่า
แล้วก็พันประเทปให้ดีใช่ป่ะแล้วก็ยัดใส่ขวดพวกครีมอะ ครีมที่มันกดซิตตรงซิต้าอะไรพวกนี้ใช่ป่ะล่ะ
อ่าอ่า
ยัดยัดยัดลงไปยัดยัดยัดลงไปเอาเข้ามาทีละลูก โอ้โหงานงานงานใหญ่นะงานนี้
อ่า
เราก็วางแผนเลย <laughs> ผมเข้ามาแบบนี้ใช่ป่ะล่ะอ่าเราเจอของจริงนะเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องจริงกับมันมั่งแล้วใช่ป่ะล่ะ
อ่าใช่
เราก็ยังไม่บอกใคร ใช่ป่ะแต่เราไปบอกพัสดุว่าถ้ามีชื่อนี้นะ อ่าก็คือเปิดแบบ
ผ่าผ่ารู้กันสี่คนไม่ต้องละเอียด
คร่าวๆไป รู้กัน อ่าเสร็จแล้วก็ มึงเอาเงินไปใช่ป่ะห้าพัน อ่าแล้วเสร็จมึงจะไปแจ้งลูกพี่มึงด้วยว่าใครกูไม่รู้แต่จบที่มึงใช่ป่ะล่ะปุ๊บได้ครับพี่ได้ครับอาจารย์
อ่า
ปุ๊บเสร็จเปิดพัสดุเลย แล้วก็โอ้โหใจแม่งตุ๊บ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 ลุ้นดิ
ลุ้นนะเหตุการณ์นี้เอ้าเรารู้อยู่แล้วเรากำลังจะไปเอาอะไรอ่า
ว่าเราเกิดแม่งครั้งแรกอ่ะกลัวแม่งดัดหลังเราเนี่ยใช่ป่ะล่ะ
อ่า ใช่อ่า
ถ้างานนี้กูไปยาวเลยนะเนี่ยน่าจะเออนี่นู่นหวนกลับบางฝางเลย
ต่อยาวเลย
เราคิดภาพไปนู่นเนี่ย
กลับบางฝางงานนี้
เออไปบางฝางแน่ใช่ป่ะล่ะเสร็จแล้วเอาเฮียเป็นไงเป็นกันวะ
เออ
แล้วก็เปิดชื่อปุ๊บ ชื่อหลานเขา เอาเข้ามาใช่แบบปุ๊บแต่เอาไปฝากนี่นี่มันดีอย่างหนึ่งเพื่อนเอาไปฝากที่พัสดุที่ที่ห้าง
อ่า อ๋อไปฝากที่ห้างมัน
ไปเซ็นทรัลเลย ที่ห้างแล้วก็เข้ามา พอปุ๊บพอเด็กมันก็เปิดเปิดเปิดมันก็แบบลองกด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 อ่าคีย์มันก็ออกปกติ
ทีมออกปกติ
ใช่ป่ะล่ะกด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 เสร็จปุ๊บ มาโอ้โหเอารับของนั่นก็โยนโยนเนี่ยโยนแบบนี้
แล้ว
เออโยนแบบเหมือนไม่มีค่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปอ่า มันก็ทำเนียนกันนะ
โยนแบบเหมือนโยนทิ้ง
เออแบบเออไปไปไปอะไรเงี้ยใช่ป่ะล่ะมันก็ทำดีอ่ะทำเนียนอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ซ้ายฝามีแล้วก็รวบเลยเนี่ยเออแล้วก็รวบเลยปุ๊บ
เก็บเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าแล้วก็หิ้วเลยไปนู่นเลยหลังตึก ไปนู่นน่ะถิ่นเราอ่ะใช่ป่ะล่ะเด็กบงเด็กบ้านแล้วก็อยู่
อ่า อยู่กันตรงนั้นหมดเลยรอลุ้นกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เอออยู่ตรงนั้นหมดเลยเสร็จแล้วจับเลให้ดีมึงดูไอ้เป๋อย่างเดียวอย่าให้มันมาใช่ป่ะมาก็บอก
อ่า
เสร็จแล้วก็ผ่าดิ
ผ่าครีมมันนะ
ผ่ามาโอ้โหลูกหนึ่ง
เป็นลูกเลยแล้วเข้าครั้งแรกอะนะ
เออ ครั้งแรกเลยสิบถุง
โอ้บันเทิงเลย
โอ้โห บันเทิงเริงใจเลยเพื่อนเอ้ยเสร็จแล้วปุ๊บ เสียยาอยู่เฉยเดี๋ยวผมไปการเอง
อ่า
ใช่ป่ะล่ะปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ไปแทงตามบ้านเลย ใช่ป่ะอ่าไปตามลงตามบ้าน
จ่ายตามบ้านเลยหลัก
อ่าบ้านอเมืองบ้านพิมายบ้านนครบุรี
ๆถึงทุกบ้าน
ถึงทุกบ้าน เราเดินศาสตร์ทุกบ้านเลย
อ่า
เออถามเด็กที่มันเจอเราดูใช่ป่ะปุ๊บเราศาสตร์ทุกบ้านเลยยันลงลงลงเลี้ยงเราครอบคลุมไม่หมด
ครบครบหมดทุกจุด
ครบพอครบทุกบ้านแล้วใช่ป่ะทีนี้ก็ซื้อ
กลายเป็นขายเลยทีนี้ยอดถึงหมดแล้ว
อ่า เม็ดละห้าร้อย
อุ้ย
โอ้โหนี่เม็ดละห้าร้อยอ่า
ตอนนั้นนะ
สบายแห่เลย <laughs> บุหรี่กับเงินสดโอ้โหแม่งแบบมาแบบหลั่งไหลเลยเออ
สะพัดเลยนี้
มาเข้ามาปุ๊บเสร็จ เหลือมือถือ อ่าเหลือมือถืออีกนะ
อ่า
เอาเดี๋ยวนกเข้ามา เอาบอกอ่าเข้าได้เอาแบบ
เห็นเห็นเห็นผลงานรอบแรกผ่าน
ใช่ ใช่ผ่านแล้วก็พัสดุเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยปุ๊บ คือปาดรองเท้ารองเท้าผ้าใบเข้าใจป่ะให้มือถือ
อยู่ได้และกาวติดเหมือนเดิม
อ่าลงลงพอดีใช่เหมือนเดิมเข้ามาพวกรองเท้าออกกำลังกายหนาๆเห็นป่ะไอ้พื้นหนาๆอ่า
อ่าพื้นหนา
ทั้งซิมทั้งอะไรนะ
ๆอยู่ในนั้นหมดครบหมดเลย
อยู่ในนั้นหมด ครบวงจร เสร็จแล้วเปิดพัสดุเอาไนกี้โอ้โหปุ๊บเปิดโอ้โห
เหมือนเดิม
อย่าลางช้าง <laughs> เราก็มาปุ๊บเสร็จไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ใช่ป่ะล่ะ
อ่า
มันก็เข้าทางเราหมด เด็กท้องที่ไม่กล้าขยับอ่ะใช่ป่ะล่ะ
เราไปขยับอีกแล้วเริ่มต้นอีกแล้ว
อ่าเราไปขยับคนเดียวเลยเริ่มต้นคนเดียวเลย เสร็จแล้วไปว่าโอ้โห แม่เข้ากันมาแบบเริ่มบันเทิงเริงใจแล้ว
เหรอ
เออเราก็โอ้โหใส่บ้าข้างกระมังแตกกันนะ
และช็อตแรกก็ไม่ไม่พลาดด้วยไม่
ไม่พลาด
ไม่เกมไม่อะไรด้วยลูกแรกโอ้โหเงี้ยแบบ
เออไม่เกม มาช่วงหลังมาเนี่ยเริ่มเยอะแล้วอภัยก็เริ่มจะมาใช่ป่ะล่ะ
อ่า
พอช่วงนั้นมันก็แบบเริ่มเริ่มเยอะแล้วคุกโคราชนี่เริ่มเยอะแล้วใช่ป่ะล่ะบ้านโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรมันเริ่มมีกันแทบทุกบ้านแล้ว มันโทรกันโอ้โหว่อนไปหมดน่ะ เออนี่แหละจุดกำเนิดของมันเสร็จไอ้พวกเด็กท้องที่อ่ะใช่ป่ะล่ะแม่งรู้เนี่ยเพราะรอบนอกมันไม่มีบ้านใครเข้าใจป่ะเฟี้ยงเข้ามามั่งอะไรมั่งโอ้โหเละเทะไปหมด
อ๋อมาทางอากาศ
อ่า
มาก
คุกไม่มีหลังคาเนี่ยใช่ป่ะล่ะก็เฟี้ยงกันเข้ามาแบบโอ้โห
อ่า
แบบอลังการงานสร้าง
นายปิดไม่อยู่แล้วอย่างนี้
เอาที่ไหนมาปิด นายปิดไม่อยู่เนี่ยเสร็จ ปุ๊บนี่เหล็กดำใช้ยาวนะ เอ่อปุ๊บเรียกเราเข้าไปดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรเข้ามาเนี่ยบอกอ้าวเอาอะไรพี่ บอกเฮ้ยกูเห็นนี่ใช่ป่ะเห็นมันเอ็นฟันขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะกูเห็นมันฟันขึ้นกูได้กลิ่นด้วยอะไรอย่างงี้อ้าวพี่บอกอ้าวพี่ได้กลิ่นก็ไปตามมันดิไม่ได้มาตามผมทำไมอ่ะใช่ป่ะพี่มาทำงี้พี่ทำไม่ถูกแล้ว
อ่า เออ เออ
ใช่ป่ะล่ะปุ๊บแล้วทีนี้ถ้ามึงแบบนี้นะ เดี๋ยวกูจับมึงได้นะเดี๋ยวมึงโดนกูแบบเต็มที่เลยอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอะไรอย่างงี้
เออเออ
บอกเอาเลยพี่พี่จับผมได้เอาเลยผมมอบอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะปุ๊บแล้วเราก็เริ่มบ้าแล้วเข้าใจป่ะเราก็เริ่มแบบว่าเล่นเยอะ ใช่ป่ะล่ะอาการมันก็ออกอยู่แล้วมันมองรู้นายใช่ป่ะล่ะเสร็จแล้วขึ้นเรือนนอนแม่งตามเราอีกเว้ย วันนั้นน่ะตอนตกเย็นขึ้นเรือนนอนเสร็จใช่ป่ะขึ้นเรือนนอนแล้วเราแบบ เสื้อเราไม่ถอดไงเข้าใจป่ะ เสร็จแล้วไม่ถอดแม่งบอกเอ้ยมึงถอดเสื้อดิอะไรอย่างงี้โอ้พี่ผมไม่สบายใช่ป่ะกินข้าวไม่ได้เลยสองสามวันแล้วใช่ป่ะล่ะผมก็ไม่สบายจริง ยังไงพี่ก็อนุโลมผมอีกคนนึง
อ่า
บอกไม่ได้มึงวิดพื้นเลยห้าสิบ โอ้เล่นเราห้าสิบเลยเดี๋ย
เหรอ
เราบอกว่าพี่ผมไม่วิดหรอกใช่ป่ะล่ะเราก็เดินเข้าเลย เราเดินเข้าไป ในซอยเลย เสร็จแล้วมันหาเรากระด้างกระเดื่อง
เออแทงกระด้างกระเดือง
อ่าแทงกระด้างกระเดื่องแล้วคนแม่งก็มุงกันเพียบเลยใช่ป่ะล่ะ เหตุการณ์เราก็โอ้โหเราก็โวยไปหลายคำอ่ะใช่ป่ะล่ะโวยไปหลายคำมันก็เลยบอกอ่าเดี๋ยวมึงเจอกัน เสร็จมันก็ลงไปปิดขังลงไปเสร็จ ปึ๊บแม่งทำเรื่องให้เราเซ็นเนี่ย เอาแล้วเราจะไปเซ็นทำไมอ่ะใช่ป่ะผมผมไม่เซ็นพี่ให้ตายยังไงผมก็ไม่เซ็น อ่าไม่เซ็นใช่ไหมไม่เซ็นเดี๋ยวมึงเจอกัน เสร็จมันก็ตามเราอยู่พักหนึ่งอ่ะเราก็ไม่ไหวเออเราไม่ไหวนี่เราก็หลอนด้วยเข้าใจป่ะ
เหรอ เออแล้วเขาเราก็เล่นอยู่แล้วด้วย
อ่า เราก็นี่เลยออกลูกหัวหมอเลยดิ นี่เลยให้ พวกไอ้ที่มัน เป็นทนายอ่ะ
อ่าคณะคณะไอ้ทนายปี๊บ
อ่าไอ้พวกทนายปี๊บพวกนี้อ่าทนายโจรอ่ะ
อ่านายเรือนจำ อ่านายโจร
เราเข้าหาทนายโจรเลยนี่ เดี๋ยวร้องเรียนแม่งเลย ถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเลยอ่า
<laughs> เล่นยาวเลย
อ่าเราเล่นใหญ่เลยดิเราเล่นแบบว่าถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเลยยังไงนะมันก็แพ้เราใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แล้วพี่มันจะส่งมันจะออกได้หรืออะไรอย่างงี้ออกได้แหมตาคุดทำไมจะออกไม่ได้
อ่า
เราก็ไปเอาซองในมสทมาเข้าใจป่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดผนึก
ใช่ เป็นเป็นหนึ่ง
อ่าส่งมึงไม่กล้าเปิดอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเรื่องแม่งลมเพลมพัดแม่งไปถึงพอดี
เฮ้ยเหรอ
เออ
ช็อตเนี้ยนะ
ช็อตนี้แม่งไปถึงพอดีไง แล้วปุ๊บนายแม่งก็เรียกเราเลยดิ บอกเฮ้ยไอ้ห่ามึงทำอะไรมึงเขียนร้องเรียนอะไรวะโอ้โหกูอุตส่าห์แบบว่าไม่ปล่อยเอาหูไปนาตาไปไล่กูอุตส่าห์ไม่ยุ่งกับมึงนะเรื่องมึงทำอย่างนี้ได้ไงมึงอย่านะ มึงอย่าทำกูนะ <laughs> ชิบหาย
อย่าร้องเลยเออ
มึงอย่าเออมึงอย่าทำกูนะบอกโอ้พี่ผมไม่ทำหรอกพี่นะที่ผมมาเนี่ยนี่ผมเขียนนี่เขามาเนี่ยคือว่า ผมอ่ะจะชมเชยเข้าใจยัง
อ่า
เนี่ยเราบอกว่าจะชมเชยว่ากับคงกับข้าวนี่อ่าดีอันนู้นก็ดีนี่ก็ดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่ามันต้องถามถามพวกนี้เข้าใจป่ะ
ดีนะอ่า อ่าอ่า อ่า
มันก็สอบทีละคนห้าคน อ่าที่เราเขียนไปลงชื่อไปห้าคน
อ่า
แล้วก็เด็กอมงอเมืองด้วยเด็กเจ้าที่ด้วยใช่ป่ะล่ะก็ลงไปเสร็จผมว่าอาหารที่นี่อะไรดีอะไรเราบอกอ๋อมีโคราชครับ
อ่า
มีโคราชอร่อยที่สุด <laughs> อ่าเราก็เขียนเสร็จมันรู้ดิ มันรู้ว่าเราแม่งเขียนได้
อ่า
เรื่องแม่งไปถึงจริงใช่ป่ะล่ะนั่นนายแม่งไม่กล้ายุ่งกับเราเลยทีนี้มันก็เปิดไฟเขียวอ่ะ
อ๋อนี่มันก็ไม่กล้าเลยเพราะมันมันกลัวพวก
ไม่กล้าเลยเราหูคน อ่า
ปากกาเก่งอยู่แล้ว
ใช่ไงเสร็จแล้วแม่งคนแม่งหลั่งไหลเข้ามาแบบโอ้โหเอาเข้ามาแบบโอ้โหแน่นไปหมด
เหรอ
เออแม่งแทงกันที่ผายไปบอดอีก
ทีนี้วุ่นวายอีก
วุ่นวายดิ วุ่นวายแม่งเด็กโอ้โหแม่งใส่กันแบบไม่รู้เรื่องอ่ะพวกอเมืองคอนบุรี อ่าพี่มงพี่ไม้มันหลายท้องที่เอ้ยมันหลายมันแบบมันเป็นเขตไง
เออก็ อ๋อแล้วพอพอเรื่องพวกนี้เยอะแม่งก็
อ่าแม่งก็แทงกันวุ่นวายเนี่ยเออ
ยกทีม ยกเธอใส่กันเรื่อย
โอ้โหแทงกันเรื่อยแทงกันโอ้โหเป็นว่าเล่นน่ะโคราชเออ
เหรอที่โคราชนะ
เสร็จแล้วเราก็เริ่มไม่ไหวแล้วไง แบบเริ่มรั่วแล้ว แม่งเล่นแบบหลอนเราก็ใส่เสื้อ
เราเริ่มหลอนแล้วเนี่ย
อ่าเราก็ใส่เสื้อสองสามตัวเลย
เรือทหาร
ทหารอีกตัวอ่าสุดตัวสุดท้ายใช่ป่ะนะเราก็กันเราเพื่อนเข้าใจป่ะเพราะเราเป็นนำพา
เออ เออไม่รู้จะงานจะมาวันไหน
เข้าใจป่ะ เราจะมาวันไหนปิดกล่องเราวันไหนก็ไม่รู้เพราะช่วงหลังไอ้ยอดเราไม่ให้แล้ว
เออ อ๋อไม่ให้แล้วหลังๆ
ไม่ให้แล้ว
ต้องซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวไง ช่วงหลังเลยบอกยอดเยิดไม่มีนะเว้ย แต่ติดซีซีซีเราให้อยู่
อ่า
เข้าใจป่ะแต่ที่เหลือแบบกะเลกะลาดเราไม่ให้ โอ้โหแม่งไอ้เฮียเราก็กลัวเหมือนกันใช่ป่ะล่ะแล้วบ้านเราแม่งก็ขายแบบโอ้โหขายแบบเท็กซัสเลย
เท็กซัสเลยนี่
เว้ยดงไอเดียวพวกนี้
เหรอ
เออเด็กปากช่อง
เดี๋ยวนี้
ขายกันบ้าคลั่งกระมังแตก
นายก็ไม่รู้หรือว่าได้แค่สงได้แต่สงสัย
เออ รู้ก็ทั้งรู้อะไรมันเอาไม่อยู่แล้วเพื่อนเข้าใจป่ะแล้วเด็กท้องที่พร้อมใจกันด้วย
อ๋อ
เข้าใจป่ะเอาไม่อยู่
ก็บันเทิง
ก็ได้แต่ไล่จับเข้าใจแล้วจับใครจะไม่ให้จับอ่ะ
จับ จับได้ก็ต่อดีอะไรประมาณนี้
ต่อคดีตามว่าไปตามนั้นโทรศัพท์ก็ต่อคดี
อ่า
พวกยาพวกนี้ก็ต่อคดีไป
แต่ก็ปราบไม่หมดเยอะจัด
ไม่หมด มันจะหมดได้ไงอ่ะแล้วนี่อภัยแม่งมาไง
อ๋อ
ยี่ห้าอ่ายี่วันที่ห้าธันวา
ฮันวา
อ่าห้าธันวาแม่งอภัยมาพอดี เราก็ลุ้นไงครับว่าเฮ้ย พอเราก็ไปหาชื่อเราเข้าใจป่ะ โอ้โหแม่งไปเจอคนสุดท้ายพอดีเลย
อ๋อมีชื่อปล่อยอภัยที่โคราชนะ
เอามีชื่อปล่อยอภัยโอ้โหไอ้เฮียโล่งโปร่งใสเลยนี่ <laughs>
<laughs>
กำลังจะวุ่นวายเลย
อ๋อถ้าอยู่ต่อน่าจะวุ่นตอนนั้นนะ
อ่า งานวุ่นเลยแหละโธ่
เออ
คนกำลังแบบได้ที่ใช่ป่ะล่ะ ไม่รู้ใครต่อใครมันจะเริ่มจะแทงกันแล้วเริ่มคอมเมนต์กันแล้ว พอเราออกเนี่ยเราออกวันที่ยี่สิบสามธันวา ออก
ยี่สิบสามธันวาห้าสี่
ใช่ เราออกยังไม่พ้นใช่เราออกยังไม่พ้นหน้าคุกเลย
ห้าสี่ห้าห้า
ห้าสี่เพื่อนฮะหลังน้ำท่วม
เออห้าสี่หลังน้ำท่วม
ใช่เราปล่อยห้าสี่ ตัวเราเดินยังไม่ถึง ยังไม่ถึงประตูเลย บ้านเราแม่งโดนปิด
เฮ้ย
เออ
วันปล่อยอะเหรอ
วันปล่อยเราอ่ะ บ้านเราโดนปิดหมดเลย
ปิดเลยเหรอ
ปิดปิดหมดเลย
<laughs> เฮ้ยวันแกปล่อยอะเหรอ
ดี เออวันที่ปล่อยดูด้วยดวงเราดูดิ
อ๋อพอเรียกแกปล่อยตัวเนี่ยเช้าเนี่ย
โอ้เรายังไม่ถึงประตูเลย
เออ
เสียงผู้ชงผู้ช่วยแม่งเป่าลูกวงลูกหวีดอ่ะ
โคตรเรียกกันวุ่นเลยนี้เจ้าที่วุ่นเลย
เออบอกว่าบ้านอาจารย์ บอกบ้านอาจารย์โดนแล้วโดนปิดแล้ว
เหรอ
โอ้โหโดนแทงไปคนละรูสองรู <laughs> แจกจ่ายกันไป
แกออกมาดิอ่ะอ๋อโดนปิดเลยเหรองานเนี้ย
เออโดนปิดเลยมันไม่มีไม่มีตัวหลักแล้วเข้าใจป่ะ
เออ
บ้านเราแม่งโดนปิดเลยวันนั้นอ่ะเสร็จแล้วเราปล่อยพ้นโทษลงมาแล้วมานอนนี่โรงแรมห้าดาวเลย โอ้โห
เหรอ
เออปล่อยสาวงงสาวงามมาคนหนึ่งแล้วก็ ซัดเลย <laughs> ซัดเลยดิโอ้
จัดเลย <laughs> กลับเองหรือใครไปรับ
กลับเอง
อ๋อมันนอนห้าดาวแดงก็พอมีเหลือออกมา
ก็มีพอมีบ้างใช่ป่ะล่ะ
เพราะตอนนั้นพอเม็ดละตั้งห้าร้อย
เสร็จแล้วก็กลับนี่เลยบางแคแล้วมันติดลมออกมา
อ๋อมันกระทบต่อเนื่องมาตลอด
อ่าต่อเนื่องมาเราก็ยังไม่หยุดเข้าใจยัง
เหรอ
พอถึงตอนนั้นเรายังไม่หยุดเนี่ยตอนห้าสี่หลังน้ำท่วมเขาบอกโอ้พายเรือขายกันยังกับเท็กซัส <laughs> พายเรือขายกันน่ะไอ้พวกที่เอาเรือ
เอา เออ
ส่งไปแถวตัดมงตัดใหม่นี่ก็โอ้โหลงเรือกันแบบว่าขายแบบขายดีแบบเทน้ำเทท่า
ลงเรือกันทั้งนั้นตอนนั้น ก็เลยต้อง
แบบ
แรปต่ออีกหน่อย
อ๋อมันก็ต้องแรปต่ออีกหน่อย พอแรปต่อแล้วนู่นเดี๋ยวเข้าบำบัดแดนสิบสามลาดยาวนู่น
เหรอ ไปบำบัดอีก
<laughs> ไปบำบัด
แดนสิบสามต่อเนื่องเลยเหรอ
เออลาดยาวไปไปสิบสามต่อเนื่องเข้าไปเสร็จอยู่ได้ประมาณสักสิบกว่าวันมั้ง ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยรอลง แล้วก็โดนอีกรอบหนึ่ง
เออ
โดนอีกรอบหนึ่ง
อะไรอีกบำบัดอีก
โดนบำบัดรอบสองไง ที่เก่าที่เดิม เสร็จแล้วเราก็
ตึกสิบสาม
ใช่แล้วไอ้กองเขายืนเป็นหัวเรืออยู่ไง อ่าแล้วก็นี่เป็นบ้านโอรส
อ๋อ
ใช่ป่ะล่ะตอนนั้นโอรสมันยิ่งใหญ่อยู่พวก
อ่า อ่า
ไอ้โปลงโปโลอะไรมันคุมบางเหยียนอยู่เข้าใจป่ะ
อ่า ตอนนั้นอยู่หมด
อยู่หมด พวกเด็กโอรสอยู่หมดอยู่บ้านของมันน่ะมันก็โอ้โหแม่งผ่ากันบ้าข้างกระมังแตกเลยเออผ่าของเยี่ยมอ่ะ
อ่า เหรอ
แม่งกระทืบกันว่าเล่นเลย
ในยุคนั้นนะ
เออยุคนั้นน่ะแม่งแบบโหด ยุคนั้นน่ะ
เออ
ตอนนั้นไอ้ ไอ้โปโลมันขึ้นอยู่ไง
เออ
ไอ้โปโลอ่ะ
โปโลรถ
ใช่ และเสร็จว่าเราย้ายไปเราไปกับพวกไอ้ขาวไอ้ผ่อง แล้วก็ไอ้หลังเก้าแต้ม
อ่า
มันดึงเราเข้าไปอยู่ไงเข้าใจป่ะ มันดึงเราเข้าไปอยู่เสร็จแล้วมันไม่ยุ่งกับเรา เออมันปล่อยผ่านมันเรียกเราอาจารย์อาจารย์ใช่ป่ะล่ะไอ้โปโลอ่ะ
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเราก็เออนั่นแหละแต่ขนมมาเยี่ยมยงเยี่ยมญาติมานี่
ถึงหมดมีถึงให้หมดแบ่งปันกัน
อ่ามันก็คือว่า ให้มัน
อ่า
คือแบ่งปันไปคือไม่ให้ผ่าเข้าใจป่ะ
อ่าแต่ว่าเราเป็นน้ำใจให้แบ่ง
คือผ่าไม่ได้ อ่าถ้ามีใจกูให้มึงเองอะไรอย่างงี้ที่ที่เหลือแม่งโดนผ่าหมด
อ่า คนอื่นแม่งโดนหมด
ผ่าหมด
ยุคนั้นเนี่ยแม่งคล้ายๆระบบศาลเด็กเด็กเลยอย่างงี้แบบทำกันแบบเถื่อนๆเลยแบบว่า
โอ้โหยุคนั้นแม่งโอ้โห ยิ่งกับสารเด็กซื้อของมาสี่ห้าพันเนี่ยโถได้แดกขนมปังกันเดียวอ่ะ <laughs> โอ้โห
โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
โถเหลือยันกันผีอันเดียวอ่ะบ้า
จะมามาถุงใหญ่ๆกันอะสุดท้ายมันเหลือจะเหลืออันเดียวนอกนั้นแม่ง
เออมาถุงใหญ่ๆอ่ะ ขนมเปี๊ยะ
เหรอ
โอ้โถเหลือเปี๊ยะก้อนเดียว
โอ้โห
หมดพากันแบบนั้นนะมันโอ้โหไม่ได้ผ่าแล้วอย่างงี้แม่ง
แน่นอนเลย ที่บำบัดน่ะเหรอตึกสิบสามเนี่ยเหรอ
เนี่ยลาดยาวไง
เออ
เมื่อก่อนเป็นเป็นแดนโรคเอดส์เข้าใจป่ะ
เออเนี่ยแต่เปลี่ยนเป็นบำบัดเนี่ย
เปลี่ยนเป็นบำบัดก็มาจากสิบทีแรกมันอยู่สิบใช่ป่ะล่ะ
เออ
สิบแล้วก็โยกกัน นะพอแดนสิบปิดแล้วก็มาแดนสิบสามกันใช่ป่ะพวกบำบัดอ่ะ
เออ เออ
โอ้โห
โอ้โหแสดงว่า
โหแม่งพากันแบบเท็กซัสเลย
แล้วนั้นบ้าน
ตอนนั้นไอ้โปเออไอ้โปโลมันขึ้นไง
บ้านเรารถตึงอยู่นะนะ
ใช่ตึงอยู่แล้วก็ เอ่อฝั่งนู้นฝั่งพระนครใช่ป่ะเด็กคลองตรงคลองเตยอะไรจะฝั่งอยู่อยู่แถบหนึ่ง
อีกแถบหนึ่ง
ใช่มันไม่ให้ไม่ให้รวมกัน
อ๋อคนละโซนกันเลย
ใช่มึงเบิกอย่างเด็กฝั่งธนอยู่ มันก็เอาพวกนี้ไปขึ้นร้านค้าอะไรพวกนี้
อ่า
มันครอบคลุมไว้หมด
อ๋อ
ตอนมันขึ้นใช่ป่ะล่ะเรา
มันก็เอาของมันมา
ใช่ตอนอยู่แดนสิบของเตยมันขึ้น
อ่า
และเสร็จแล้วเราเบิกพวกของกินของอะไรอย่างงี้ให้สบู่มาแดกอย่างงี้
เออ
ให้ยาที่ฟงยาที่ฟันมาอย่างงี้ มันบีบกันขนาดเออบำบัดมันบีบกันขนาดนั้นนะ
ทีของมันเนี่ยแล้ว เอ้ย
แล้วทีนี้ ช่วงนั้นพวกไอ้ตีเข่งมั้ง
เออ
ที่อยู่แดนสิบอ่ะไอ้ตีเข่งไอ้โลดฟ้าผ่าพวกนั้นอ่า
อ๋อตีเข่งก็อยู่อะช่วงนั้น เออ
ตอนนั้นยืนอยู่ไง
เออ
แล้วแบบมาฝั่งนี้ใช่ป่ะเขาให้แยกไง พอแยกอย่างนี้นี่ฝั่งทนขึ้นเนี่ย พวกไอ้โปโลมันขึ้นไง
อ๋อ
พวกเด็กโอรสมันขึ้นขึ้นเสร็จมันก็ครอบคลุมหมด ไอ้พวกนี้หน้าลงหน้าลายอะไรก็ไม่ไม่รู้อะเบิกนู่นนี่นั่นมาเอาสบู่เอา
เสียทรงหมด <laughs> ทอนเนี่ยทอนกลับอะ
<laughs> เอาสบู่อาทอนกันไงมันทีใครทีมันอยู่แล้ว
ทีใครทีมันเนี่ยอ๋อ
ใช่ป่ะล่ะเออเล่นทอนกันเนี่ยเมื่อเบิกมาเอาเอาสบู่ไปแดก เอายาสีฟันไปกินอะไรอย่างงี้
แสบเลย
<laughs> มันยุคใครยุคมันเข้าใจป่ะ
เออ
เสร็จแล้วเรามาเข้าสามรอบนะ
ที่นั่นน่ะ
สามรอบ เรานู่นเข้าค่ายทหารไปสองรอบ เสร็จแล้วเราก็อำลาเลย
พอออกมาล่าสุดก็ไม่เข้าอีกเลย
ออกมาล่าสุดก็ ไม่เอาเลยเลิก
ไม่ยุ่งไม่อะไร
ไม่ยุ่งไม่อะไรเลยก็คือกินเหล้าอย่างเดียว
ก็คือได้อยู่กับอาจารย์เค
ใช่
ที่อาจารย์เคเขามาปรับทัศนคติพูดคุยกันแล้วก็
ใช่ เอามาคุยกัน
ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอด
ถ้ามึงไม่เสพถ้ามึงหยุดเสพนะถ้ามึงเชื่อกู นะหยุดทุกอย่าง ก็คือว่ามึงมาอยู่กูเหมือนเดิม กูอ่ะไม่อยากจะห้ามไม่อยากจะว่ามึงหรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะล่ะ
อ่า
มึงก็เป็นส่วนตัวของมึง
อ่าเขาก็พูดถูก
อ่าถ้ามึงอยากจะอยู่กับกูอีกเพราะว่าเรื่องยาเรื่องอะไรกูไม่เอา ใช่ป่ะล่ะกูบอกตรงเลยกูไม่เอา เสร็จแล้วเราก็รับปากรับคำไง แล้วอ่าผมเลิกหมด ก็เลยมาอยู่สหายออนทัวร์แปดสิบเอ็ด
อ๋อ คือเขาขอเรื่องยาอย่างเดียว
ใช่ขอเรื่องยาอย่างเดียว
ก็เลยมาอยู่กับอาจารย์เคสหายออนทัวร์แปดหนึ่ง
ใช่ ใช่
อ่าก็วันนี้ก็เฮฮาสนุกตื่นเต้นหลายๆอย่างกับเฮียซันตนาและผมเปิ้ลเสืออยุธยาก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงเพราะว่าเฮียซันเขาก็มีเรื่องราวเยอะนะเยอะพอควรมาชีวิตในคุกเขาเยอะยังมีอีกหลายจุดหลายอย่างที่เฮียซันก็ยังไม่ได้เล่าถ้าไว้โอกาสหน้าหรือมาเหมาะมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดอะไรไว้เป็นประสบการณ์
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ให้ฟังอีกที
ครับ
สำหรับวันนี้ผมกับเฮียซันขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม